ยี่สิบบาทกาญจนา โอ้กาญจนาล้วนเลยเหรียญยี่สิบบาท เหรียญยี่สิบบาทกาญจนา เหรียญกาญจนาปกติป้านาถไม่ได้รับทุกชนิดราคานะคะ เหรียญกาญจนาบอกเลยว่าไม่รับซื้อ และเหรียญนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะคะ เอฟ ซี เขานำมาแลกค่ะ แลกเท่าหน้าเหรียญนะคะ เหรียญกาญจนาไม่รับซื้อแลกเท่าหน้าเหรียญชนิดราคายี่สิบบาททุกเหรียญนะคะ เหรียญที่เป็นนิกเกิลแบบนี้ที่มีที่มีหน้าเหรียญที่มีเขียนว่าราคายี่สิบบาทแบบนี้ไม่รับซื้อนะคะ วาระอื่นๆนะคะ ไม่รับซื้อส่วนกาญจนา ก็ไม่รับซื้อทุกชนิดราคาจะมี ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทคือไม่รับนะคะ อันนี้พูดกันให้ชัดๆนะคือกาญจนาไม่รับซื้อทั้งหมด อันนี้คือแลกมาหน้าเหรียญ กาญจนาเคยมีราคาสูงถึง ร้อยเกินร้อยอะค่ะ เกินร้อยเกือบสองร้อยเหรียญนี้นะคะ เคยมีราคาสูงถึงร้อยสองร้อยบาท แต่อยู่ๆทางกรมเขาปล่อยแลกเท่าหน้าเหรียญทางกรมนะคะเขามีเหรียญ ค้างสต็อกอยู่เยอะเขาก็ปล่อยแลกมาเท่าราคาหน้าเหรียญคนที่เคยซื้อขายกันราคาสูงๆก็ ซื้อขายกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการรับซื้ออ้าว เพราะซื้อมาขายไม่ได้ที่ร้องอ้าวเพราะอะไร เหรียญนี้ไม่มีอุณาโลมอ๋อนี่ก็ไม่มีอุณาโลมอาจเจอสองเหรียญอันนี้ก็มาคุยกันเลยคุยความพิเศษของเหรียญกาญจนาอันนี้คือความพิเศษนะคะไม่ได้บอกว่ารับซื้อแบบนี้นะคะบอก ความพิเศษจะได้นักสะสมจะได้มีความ สนุกนะคะมีความสนุกมีความบันเทิงแยกย่อยของเหรียญ เหรียญเหมือนกันแต่ต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะมาใช้ความสังเกตนะคะเป็นเป็นที่ เป็นที่ สังเกตของนักสะสม อันนี้จะเป็นเหรียญตรงนี้นะคะไม่มีอุณาโลมนะคะเหรียญแบบนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ยค่ะเขาว่างๆเลยนะคะโบเลยเนี่ยค่ะไม่มีอุณาโลมเหรียญไม่มีอุณาโลมเนี่ยจะผลิตน้อยจะหายาก ทุกวันนี้ก็ยังซื้อขายกันได้อยู่ค่ะเหรียญแบบนี้นะคะที่ไม่มีอุณาโลม และเหรียญที่มี ที่มีอุณาโลมเดี๋ยวดูที่ชัดๆอ่ะเห็นเห็นเหรียญนี้แล้วกันเหรียญนี้จะชัดหน่อยตรงกลางที่เขา เนี่ยค่ะ ตรงกลางกลางเลยนะคะเป็นมองเห็นนะอุณาโลมนะคะมีกับไม่มีอ่ะเทียบกันให้เห็นสองเหรียญแล้วกัน จริงๆก็ไม่ได้มีความหมายสำคัญอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ อะไรที่มีความต่างแล้วก็ ที่ต่างออกไปแล้วก็มีน้อย ก็จะเป็นอะไรที่ มีความต้องการแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็เช่นกันเนี่ยค่ะเหรียญนี้คือไม่มีอุณาโลมนะคะเหรียญนี้คือมีอุณาโลม แต่ป้านาถไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะเพียงแต่มาบอกเล่าสู่กันฟังเฉยๆป้านาถก็รวมไปหมดถ้าใครได้ไปก็รวมไปหมดทั้งมีอุและไม่มีอุนะคะ ค่ะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะกาญจนาไม่รับซื้อค่ะทุกชนิดราคา